ท้องกับตัวใดครับ
พอมันทับไอ้ท้องหาของลูกของไอ้ ศูนย์เจ็ด
อ๋อ ที เค ศูนย์เจมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดบ่
พ่อมัน แม่มันก็ทับพ่อดี ที่เขาชนะเออเอาบ้านขามน่ะ
โอ้สวยมาก
ที่เขาประกวดชนะบ้านขาม
ใส่หูยาวบามันเหรอครับ
มามันจ้ะ
อ๋อบามันเนาะ
เออว่าเอาแล้วหูยาวนกเขานกเขาแล้วเขาให้
โอ้สวยมาก
เหลียวสองพันนี่
อันนี้มันเป็นลูกตัวใดยายจำได้ปะ พ่อมันตัวใด
แก ลูกไอ้โกโก้
โกโก้
ว่าลูกไอ้โกแก่โกแก่
โกแก่อ๋อโกแก่
โกแก่ของมาตายพ่อจริงนะลูกเหรอ
อ๋อลูกโกแก่ของหัวตายโอ้สวยสวย
อืม อืม
สวยมาก มันหัวลูกแดกมันบ่ครับ
งัวเคย งัว งัว
ลูกหัวสาวเพิ่งทับ
งัวสาว จ้ะ
ได้เดือนกว่า
งัวสาวเดี๋ยวยันก็กลัวอยู่นี่
โอ้สวยมาก
อืมนั่นแม่มัน
หาไปเลี้ยง
อืมเขามาเกี่ยวหลายกันแต่ว่ามัน ที่หลายอย่างลูกเลาะบ้านฝรั่งน่ะบ่แพ้กินจนบ่ทันเออลูกเขาลูกลูกเขาลูกเขาลูกเขาลูก
เออ โอ้ยืนสวยมากชอบมากเลย
อืม ล้างน้ำได้เมื่อแต่ว่ายากบุญสองวันนี่ก็เลยบ่ได้ล้าง
โอ้โหเปื้อนโคลนเนาะ
เออ
ถ้าบ่เปื้อนโคลนนี่ยางงามเลยพี่น้อง
ล้างน้ำได้เมื่อเกาะตูดเกาะก้นได้เมื่อลูก
ต้องกันนะครับ
งั้นแม่มันก็บ่เป็นหน้าลูกงามเด้กันนั่นแม่มันน่ะ เออ
แม่มันโค้งสร้างใหญ่ดีนะครับ
เนี่ยเด้ไปดูน้องมันเด้อทางโค้ง
ครับ
อืม
นี่ละอยาก
อ่ะจุกปุกน้องมัน
อยากได้พี่มันไปเลี้ยงไหม เฮ็ดจังไดฮะ
ว้ายค่อยค่อยค่อยดูลูกมันจะลูกดูลูกมันนกเขานกเขาแม่ดูแม่แม่ดูว่าทำไมลูกเออทำไมลูกว่าทำไมอืม
ละจับนะ จับนะ ขอจับหน่อยโอ้โห โอ้สูงใหญ่มากเลยพี่น้อง
อืมจับก็รู้รู้จูงง่าย ผสมก็ง่ายของแกลูกผสมง่าย
แผ่นหลัง
อืมผสมที่เดียวติด
ยายบอกว่าให้ผมไปเลี้ยงซะ
อืม
เอาไปเลี้ยงแล้วไม่ได้ไปขายหรอกครับ
เออไว้กันได้ลูกอืมที่ได้ยาหนูฝนตกโอ้ยมีแต่ยาก็กินบ่ทัน
<laughs> เอาให้แม่มันก็ได้อะให้แม่มันไปเลี้ยงซะ
อืม อื
เอาไว้ตัวเดียว
ม
<laughs>
เวทนาชาติมันนะมันบ่มีหมู
อะไรอยู่
นี่เรื่องอะไร
สวยมากครับสวยมาก
น่ะอุปุก อืม โอ้ยเพราะว่าให้หลายบาทอยู่แต่ว่าแม่ว่าท่านขายให้หลายบาทอยู่ อืม เพราะว่าหลายบาทอยู่แต่ว่าอยากขายบ่ว่าว่ามันเสียใจมัน อืมว่ามันเสียใจย่านมันเสียใจ
ยันว่าเสียใจป่ะครับ
เออย่านมันเสียใจมันอยู่ไปมันคำคูณลูก
อืม
เรียกก็คูณคูณ
เป็นลูกโกแก่นะครับสวยมากลูกโกแก่พ่อพันธุ์ชื่อว่าโกแก่
อืมอืม อืมพ่อมันพ่อผสมแท้เด้ผสม
โกแก่หรือโกเด้งโกแก่อ๋อ
โกแก่ไอ้น้องมันไอ้โกเด้ง
ไอมีเขาใช่ไหมโกแก่
อืมมีเขาแต่ว่าเอ็งทำเขาเอ็งทำเขา
พ่อมันพ่อมันมีเขาเนาะ ไม่พ่อมันมีเขาใช่ไหมครับอ๋อใช่งั้นโกแก่ถ้าพ่อมันมีเขา
มี เออ เอาพ่อกิ่งมาทับของมาตายไอ้โกเด้งลูกน้องมันอยู่บ้านคุณน้อยเถาโวเด้อทางคง
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าเขาว่าได้รักแสนก็จะขายน้องมันก็ดู
โอ้บ่บ่บ่ชอบตัวผู้หาตัวเมีย
ดูดูทับทับ อืมนี่ตัวเมียนี่นี่พี่สาวมัน
นะครับสวยมาก
นี่พี่สาวมันก็จะทับท้องแรกนี่แหละ ขับประทิตเลยนี่น่ะ
สวยมากนะครับ
เนี่ยหมอ
ลูก โกแก่
ที่แกมีฟาร์มงัว งาดหรืออะไรนี่น่ะที่แกมีงัวนมน่ะ หมอไอ้นี่พอมึงหมอนาด
หมอนาด
เออหมอนาดมาผสมให้
ตะนอกใหญ่ครับ
เออ
ผสมกี่บาทนะครับฟอนตินอต
พันห้าเขาฉีดยาให้รังไข่ตกซะ
พันห้า น้ำเชื่อนอกพันห้า
แล้วพันห้า
ถูกแค่
ผู้ใหญ่บ้านไอ้น้อนั่นน่ะแกแนะนำมา
อ๋อวัวนอกอ๋อวัวนอกน้ำเข้า
ไอ้น้องหลาดเนี่ยแกแนะนำมาผู้ใหญ่แกติดตามตลอดเวลาถ้าขายแกที่เอาว่ะ
อ๋ออ๋อท้อง
เออแกเลยติดต่อหมอมาให้
ท้องฟอนตินอตหกแปดหรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจนะครับพี่น้องแต่เป็นวัวนอกนำเข้าผมนึกออกแล้ว
อ่า นั่นน่ะเบอร์ใบเอามาให้นางดูหนึ่งใบหนึ่ง
ผมนึกออกแล้วเป็นวัวนอกนำเข้านะครับเป็นนอกวัวนอกนำเข้า
เออค่อยลกมันจะขายไหมค่อยลกมันมีงัวสาวอยู่สองตัว
ของใครว่าจะขายมั่งนะครับ
ค่อยลกมันงัวสาวกับพ่อบ้านมันแล้ว
เนี่ยครับ
มีพ่อเลี้ยงอยู่
สวยมากเลยนะครับดูแม่เขานะครับแม่เขาก็ไม่ได้สวยมากนะ
อืม
แม่ไม่ได้สวยมากนะแต่แม่ ลึกนะครับแต่แม่ลึก เนี่ยครับ
ดูพ่อได้ออกกำลัง
หัว แม่ไม่ได้สวยมากนะครับแต่แม่มีความ มีเหลี่ยมตัวลักษณะที่สวยนะครับ แต่ดูรวมๆแล้วไม่ค่อยสวยนะครับแต่เนื้อตัวเนื้อตัวเหลี่ยมตัวของแม่เนี่ย อ่ามีดีนะครับลักษณะดีนะครับ อ่าเห็นไหมครับมีโครงมีเขาโครงที่เป็นเหลี่ยมตัวลักษณะที่ดีนะครับ การให้ลูกในแบบนี้ครับพี่น้อง
รังไข่ตุ๊กไข่เข็ม
แจ่มมากโดยเฉพาะตะหนอก
หมอนาดนี่บอก เราอยู่ใส่หมอนาด มันตะจันนกเขาลูกนกเขาตะจัน
ไป
นี่นะนี่นี่นางพ่อมันน่ะลูก
ใบผสม
เออหมอนาดผสมให้น่ะ
นะครับเดี๋ยวให้ดูใบผสมเขานะครับ
ผู้ใหญ่บ้านอะไร
อ๋อฟอนตินอต แอล เอฟ หกหนึ่งแปดจริงๆครับ
เออผู้ใหญ่นี้ แนะนำมา
เป็นวัวนอกนำเข้านะครับเป็นวัวนอกนำเข้าของลุงรัศมีฟาร์มเนาะโอ้ทับพอดีเติบตัวนี้ใหญ่ผมเห็นตัวเทียนอยู่ ยังอ้วนเลยพอมัน นะครับ
ล้างน้ำนี่ยื่นปืนบ่เพราะเป็นกล้วยแหละ
ผสมวันที่เท่าไหร่เนี่ย
ว่าที่ล้างใสๆอยู่นี่ อืมเปลี่ยน
ผสมวันที่เจ็ดเดือนเก้า
จ้า อืม
ผสมวันที่เจ็ดเดือนเก้าอันนี้เดือนอะไร ตุลาได้เดือนละเดือนเดือน
อืม มันติดผ่านรอบวัดแล้วลูกวัดแล้วมันติดแล้วคูณต่ำโอ้ยมันเป็นแต่ว่ากัน
อ่าครับโอ้โห เก้ากันยา กันยาตุลา
เขาดีได้แต่ทับพอดีได้ติดเลย
ไม่แบ่งให้ผมซะ
โอ้ยไว้ดูลูกดูเต่ามันจะลูกไว้มาชมลูกมัน
อยากได้ไปเลี้ยงไหม เออ
อืมมาชมลูกมันลูก
จองจองลูกเดี๋ยวเข้าไปได้บ้าสัน
นี่ดอนจ้องไอ้ดอนจ้อง ไอ้ดอนจ้องอืม อืมใหญ่กล้วย
จังไดกับบ่ปล่อยติ
ยังดักลูกอย่ามันงาม
โอ้
ไล่ออกกำลังก่อน
โอ้ครับ
ที่ไปยะกี่น้ำเยอะแค่ทิพกว่าแล้วก็ใหญ่นะ
นี่ครับ
แล้วก็เลี้ยงไว้ไปก่อน
นี่ครับ
อืม
ตายายแกเลี้ยงไว้แล้วดู
นี่ถ้าเขามาให้เบอร์โทรไว้ก็เห็นเองเขาแต่ว่ามันก็คุ้นคุ้นปล่อยกินตลอดทางใครมาก็เห็น
เดี๋ยวค่อยยา
ใครมาก็เห็นกินตลอดทางก็ไปไหน
<laughs> เขาเห็นเถาก็เลยเบอร์โทรไว้มาที่
เออก็เห็นเขามาให้แต่เบอร์โทรไว้ลูก
โอ้
เขาคุ้นว่าความเนาะ
เนี่ยครับสวยนะครับแม่
แม่มัน มันนายลูกงามเด้นมดีแต่จะลูก
มันเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมตัวแม่มันดี
อืมแม่มันนี่ละ
แต่เบิ่งรวมๆมันเหมือนจะอันนั้นแต่เบิ่งดีๆเหลี่ยมตัวมันดีครับ
แล้วไหนก็วันหลังแผนเอเตะได้ลูกมันนมดี
ใช่ครับ
ใช่ก็ชิงแต่แม่โอ้ก็เห็นผลงานมันออกดี
เนี่ยครับ สวยมากนะครับเจ้าของไม่ยอมเปิดราคาเลยครับ
ลูกออกมาเป็นแสนถูกตัว
ครับ นะครับสวยนะครับ
อืม นี่หมอตายก็เอามาให้โอ้ยบางอันเกิดเจนหนึ่งเจนในตีคอกไว้สูงๆมันเขียว
ได้แม่มันมาเท่าไหร่ล่ะครับนี่
ซื้อมาห้าหมื่นห้าค่าทอง
โอ้กำ กำไรเหลือแหละ
จ้าแต่ว่าหัวจมฝูงมันโซ
ครับ
อืมได้ขายลูกมันไปสองลูกแล้ว
อ๋อ
อืม
ลูกมันขายไปตัว
เออสองตัว
ตัวแรกเท่าไหร่ตัวแรกไปเท่าไหร่
ตัวแรกก็ไปหกหมื่นกว่า
ตัวแรกไปหกหมื่นตัวสองไปห้าหมื่นกว่า
ตัวผู้ จ้าห้าหมื่นห้ามาว่าห้าเดือน
ห้าหมื่นห้าโอ้ได้
อีตัวนี้อีนี่ตัวที่สาม
ได้กำไรละได้กำไรละห้าหมื่น
จ้า
ถ้าขายตัวนี้ก็อีกเป็นแสนเลย
โอ้อืม
<laughs> เหลือเฟือ
กินยากินยาถ้าลูกกินยาอืม
นะครับ
ว่าเสียใจ
โอ้โห
เออกินยาดีดีลูกแต่ว่าพอจะไปตัดนี่เนาะ
ใหญ่อย่างเยอะครับพี่น้องครับ
ตัดแต่เช้าหลายก็น้ำข้าง กินยาอย่างดีเลยลูกกินยาลูกเขาลูกลูกเขาลูกเขา
เจ้าของไม่ยอมเปิดราคาเลยนะครับ ว่าจะเอาไปให้เอฟ ซี อันนี้ดูครับ
ว่าทำไมเห็น
เชื่องเลยนะยายแกเกาเนี่ยมันยืนในเกาเลยครับพี่น้อง
คุณนาพี่เสีย
เชื่องนะครับเชื่อง
อืมล้างน้ำนี่ปกติเลยบ่มีลิ้นเลยแหละ
สูงนะครับสูงประมาณร้อยห้าสิบบวกนะครับ
ล้างน้ำบ่มีลิ้นเลยแหละลูก
ถ้าอาบน้ำก็จะเบิ่งดีกว่านี้นะครับ
เออเดี๋ยวจะอาบน้ำให้สตายนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าแต่อยากงานพระอภาษากับ
เดี๋ยวถ้ายายเขาจะเปิดราคาวันไหนเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมนะครับวันนี้ก็ให้ดูยั่วยั่วไปก่อนครับยั่วยั่วไปก่อน
ลาลาอาจารย์มันมาได้ลา
หญ้าเยอะครับ
กินยา
เลี้ยงไว้กินหญ้าครับ เนี่ยครับผม อันนี้แม่นะครับอันนี้แม่เขาอันนี้ลูกเขานะครับ
นั่นแม่มัน
แม่ก็น่าจะทับเจมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดนะถ้าผมถ้าผมฟังไม่ผิดอะไรศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ยเขาบอกน่าจะเจมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดครับ อ่าส่วนตัวนี้ท้องเอ่อ แอล เอฟ หกหนึ่งแปดนะครับ อ่าซึ่งตัวนี้ก็เป็นลูกของเอ่อโกแกนะครับของหมอต่ายพิมพิรัตน์ฟาร์ม ว่าแต่หนอกมันใหญ่ดีเว้ย
เออของหมอตายลูก
บ่เปิดจริงๆตีใหญ่
เดี๋ยวไว้กันเถอะลูกไว้จะขักก่อน มาชมมาทำยายบ่อยๆเถอะ
<laughs> มาชมบ่อยๆเดี๋ยวใจอ่อนเอาชมบ่อยๆเผื่อใจอ่อนนะ
ก็อย่าใจอ่อน
นี่ครับ
ลูกเขาลูกลูกเขาเออ
ปล่อยมันเดินเลยอ่าเดินเลยลูกเดินเลย
ตะปุกตีนี่ได้แหละลูก
ชมความงาม
นี่ นี่น้ำย่อยตั้งตั้งกินแม่กิเลนนมย่อยเลย
นี่ครับ โอ้สวยไหม
เห็นน้ำย่อยเลยแหละ
เห็นมีผู้ใดอีกว่าสองตัว
จ้า
กินยาอยู่แถวนี้ เนี่ยครับคนเลี้ยงนะครับ
อืม
ยายกับตาแกเลี้ยงนะครับ
อืมแก่แล้วตาเก็ดสิบกว่าแล้วหูหนวกแล้วลูก แต่ลูกเขาก็บอกว่าอยู่เฉยๆแหละแต่ว่าเองก็อยากออกกำลังไปลูก
เชื่องนะครับดูครับ ลูกมาบอกให้ขายบ่ยาย
ลูกก็บอกให้ขายอยู่แต่ว่าโอ้ยเอาไว้กันเถอะพ่อออกกำลังกาย
มันก็หูจักความนะหูจักคนเนี่ย
เออลูกก็อยู่นนติดโควิดอยู่ประเทศนอกทำงานร้านอาหาร
อืม ติดโควิดพร้อม
จ้ะติดโควิดเลยมาบ่ได้เลยนี่
ยังกลับมาไม่ได้ <laughs>
แต่จะโทรส่งข่าวมาส่งเงินให้ใช้
ครับ โอ้ดูแต่หนอกมันใหญ่มากเลยนะยายนะให้กินอาหารไหมนี่ยาย
บ่ให้กินนะจ้ะ
โอ้เฉพาะยากับเหลือเฟือเนาะ
อืม จ้ะ หัวมันที่ทับยากเขาว่าก็เลยบ่ได้ให้กิน
อืมโอ้แค่นี้ก็ไม่ต้องอันนั้นเราไปแค่นี้ก็อ้วนเหลือเฟือละ
จ้ะ อันนี้ อืม จ้าจ้ามันมาหายายเถอะแวะมาบ่อยๆมาชม
มาบ่อยๆ
เออบ่เป็นไรดอกอืมแวะมาบ่อย
ถ้าบมาบ่อยๆนี่คนอื่นเข้ามาก่อน
ๆเออมีแต่เบอร์โทรไว้แล้วบ้างก็เห็นตาเขา
สงสัยจะได้ให้เบอร์โทรไว้เด้
เออเออเอออาศัยน่ะนะอาศัยเออ
เนี่ยครับ แผ่นหลังนะครับสวย
เอาของหลานมันไปหายาอยู่ของหลานมันพอได้อยู่
ครับ
อืมงัวสาวของมันพอได้อยู่ของหลาน
โอเคนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง JGK จากัวฟาร์มด้วยนะครับวันนี้ช่อง JGK จากัวฟาร์มก็
เออ
พาชมลูกโกแก่ไว้เพียงเท่านี้นะครับร้านแกอยู่บ้านไหนครับ
ของหลานนี่ อยู่อยู่นี่แหละอยู่ในบ้านเนี่ยแต่วันไปหายามันท่านเขาบ้านเลยนู่นงัวมันอยู่นั่นนั่นทางเลาะทางสอง
แกจะขายไหม โอ้
มันมีหลายตัวอยู่งัว
เนี่ยครับ โอเคนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยวันนี้ช่อง JGK จากัวฟาร์มก็จบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
แต่ว่า มันมีอุ้งปุ่ง